ฆาตกรตดเหม็น อย่ามองมันเพื่อนใบหน้านั้นไม่ได้มีไว้สำหรับให้เด็กดู หาหมอไหมเพื่อน แค่เสียงเข้าเกมก็น่าขนลุกแล้ว เข้าเกมครับผม พร้อมที่จะโดนฆ่าโดยตดละ ฮะ มีใครอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าอ่ะ ใครอยู่ตรงนั้นอ่ะฉันเห็นแกนะ อ้าน่ากลัว การตดที่เหม็นเหม็นมากๆใน slow motion ตดมันทำงานอย่างนี้เหรอ โอ้ ตดเหม็นหัวระเบิดเลย 616 เกมภูมิใจนำเสนอ พัฒนาโดยลาฟาเอลบาซาไอเดียโดยปลอบบีส แหมพูดเหมือนเป็นเกมที่ซีเรียสมากเลยเนาะโอเค คุมได้แล้วฮะเข้าเกมแบบเต็มตัว โอ้เมื่อกี้เป็นภาพที่น่าสยดสยองมากเลยครับผมไม่คิดมาก่อนเลยว่าตดมันจะมีพลังอำนาจขนาดนี้ฮะกลับมาจากพักร้อนสักทีผมมาเปิดตัวได้เกมอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้ แค่คิดชีวิตก็ลำบากแล้วฮะ นี่ร้านเจฟเบอร์เกอร์เฮ้ยสวัสดีเจฟ มีป้ายห้ามตดอยู่ตรงนี้ด้วย ทำมาเพื่อฆาตกรคนหนึ่งเลยใช่ไหมสหาย เอ้ยนี่เพื่อนโทษทีที่มาสายนะพอดีว่ารถไฟใต้ดินคนมันค่อนข้างเยอะหน่อยอ่ะอ๋อไม่เป็นไรเพื่อนฉันสัญญาจะให้มาทำแค่คืนนี้แค่นั้นแหละโอเคแล้วทีนี้ผมต้องทำอะไรมั่งแค่เตรียมเบอร์เกอร์แล้วก็เสิร์ฟให้ลูกค้าง่ายๆเพื่อนเอาล่ะแล้วเจอกันใหม่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจ่ายตังค์ให้โอเครับทราบ โชคดีสหายไปวิวให้สนุก ไป อ๋อเหมือนว่าเพื่อนผมมีนัดเดทสาวหรือว่าไปงานอะไรสักอย่างเขาก็เลยให้ผมมาดูร้านเบอร์เกอร์ให้แฮะ ไหนดูเซ เขาบอกว่าให้ทำตามสูตรนี่ Simple Burger Meat Burger Big Burger Good Burger แล้วก็เนื้ออยู่ในตู้เย็น โอ้โหแต่เนื้อวัวที่บ้านเองนี่ไม่รีดเลือดออกสักนิดหนึ่งเหรอเพื่อนอ่ะบูดไว้นะเว้ยบอกไว้ก่อน แล้วนี่อะไรเนี่ยอันนี้น่าจะน้ำจิ้มซุกี้อันนี้น่าจะน้ำจิ้มหมาล่าส่วนอันนี้ก็น่าจะน้ำจิ้มทะเลฮะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเบอร์เกอร์บ้านเขาใช้น้ำจิ้มเช็คร้านดูรอบๆไหม ตู้เย็นเป๊ปซ่งเป๊ปซี่ ป้ายห้ามตด สงสัยผมต้องหาลูกค้าเองแล้วมั้ง สวัสดีครับผมคุณลูกค้าฮะสนใจเบอร์เกอร์หรือเปล่าคุณลุง แหมวันนี้อากาศดีเหมาะกับเบอร์เกอร์ ที่ <laughs> ชิ้นใหญ่นิดนึงใช่ไหมคุณลุง ปากนั่นน่าจะต้อง Super Big Mac Pro Max เลยใช่ไหม เดี๋ยวผมจัดให้ แต่ก่อนอื่นผมขอเช็คคนไร้บ้านตรงนี้ก่อน เฮ้ยเอาเพื่อนไปนอนที่อื่นได้ไหม นอนตรงนี้เหม็นทำเบอร์เกอร์กูขายไม่ออกไอ้เปรตนอนตาเหลือกเลยด้วยสงสัยไปทำบาปมาเยอะฮะว่าเขานอนไปแหละผมมีเบอร์เกอร์ต้องไปเสิร์ฟลูกค้า สวัสดีครับผมคุณลูกค้าฮะต้องการเบอร์เกอร์ Big Mac Pro Max แบบที่ผมเสนอไปเมื่อกี้เปล่าโอ้เบอร์เกอร์ธรรมดาก็พอโอเคครับผม แต่จะกินอิ่มละท่านปากนั่นอย่างกับอุลังอุตัง เอเซเบอร์เกอร์ธรรมดาทำยังไงวะเนื้อชีสเกลือพริกไทยซอสมะเขือเทศ meat อิว โอ้เป็น meat ที่โคตรเละเลยโอ้โหยังดีที่มันสุกแล้วมันพอหน้าตาค่อยให้อภัยได้หน่อย ชีส ซอสมะเขือเทศ แล้วก็เกลือแล้วก็พริกไทย โอเคเรียบร้อยครับผม กินเสร็จอย่าขี้แตกนะครับ พอดูแล้วแป้งน่าจะบูดว่ะกูลง ขอบคุณครับผม
งำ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 
ขอบคุณมากครับผมกินหมดแล้วก็เดินไปเลยเว้ยเป็นลูกค้าที่กินไวมากทีนี้ผมมีอะไรต้องจัดการแถวนี้อีกเปล่าปิดร้านได้เลยเปล่าขายได้แล้วคนหนึ่งอะ เอาละผมน่าจะย่างเนื้อรอไว้แล้วก็พอมีคนมาซื้อค่อยอุ่นเอาได้ไหม ไม่งั้นมันจะใช้เวลาย่างแพตตี้นานไปนิดนึงอะ โอ้มาละเอาละคุณลูกค้า สนใจเบอร์เกอร์ของทั้งเราไหมครับผม หน้าของคุณลูกค้าดิท่าทางจะเป็นคนที่แบบ wild ป่าเถื่อนและชอบอะไรที่หาญกล้าใช่ไหมครับผม meat burger meat burger เนื้อชีสเกลือพริกไทยซอสพิเศษและ onion ปึ๊บปึ๊บนี่คุณลูกค้ามาถูกวันมากเลยนะครับผมวันนี้เป็นวันแรกที่ผมได้ทำงานที่นี่มาทำงานแทนเพื่อนด้วยซ้ำไปผมไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรด้วยซ้ำในร้านเนี้ย แถมก่อนมาที่ผมเข้าห้องน้ำไม่ได้ล้างมือด้วยฉะนั้นวันนี้คุณลูกค้าได้กินอร่อยแน่นอนผมรับประกันได้ครับผม เบอร์เกอร์นี้ ใช้มือสดๆเหมือนคนอินเดียทุกคำเอาละเกลือพริกไทย ซอสพิเศษแล้วก็ onion ดูนี่สิคุณลูกค้า ดมกลิ่นเบอร์เกอร์นี่เข้าไปข้างในอย่าใส่ใจกลิ่นเปรี้ยวนะครับผมมันเป็นกลิ่นซอสฮะ นั่นแหละทานให้อร่อยทานหน้าร้านนี่เลย yes ตอนกินก็มองตากูด้วยเห็นแล้วก็หิวฮะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนั่นเสียงตดหรือเปล่า เฮ้ยคุณลูกค้า ผมรู้นะว่ากินแล้วขี้แตกแต่ช่วยไปตดที่อื่นใช่ไหม เขตร้านที่ห้ามตดไม่เห็นป้ายหรือยังไงเนี่ยฮะป้ายเขียนไว้ชัดเจนขนาดนี้ยังอุตส่าห์มาแอบตดอีกเวรกรรม หรือว่าเป็นคนไร้บ้านฝั่งตรงข้ามถนนวะ ไอ้เนี่ย แอบตดหรือเปล่าเนี่ยฮะอะไรก็ในเมื่อขายชิ้นนั้นได้แล้วก็ได้เวลาหาลูกค้าอีกครับผมสวัสดีครับผมคุณผู้หญิงฮะหน้าตาคุณผู้หญิงเนี่ยดูเหมือนเป็นคนที่กำลังหิวเบอร์เกอร์อยู่เลยใช่ไหม หน้าตาสละสลวยแถมสดใสสดชื่นขนาดนี้เรามีเบอร์เกอร์แนะนำครับผม Big Burger เบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่เหมาะกับคุณสาวๆนะครับผมดูจากหน้าแล้วชอบเล่น Roblox ใช่ไหมฮะ ผมไม่รู้ผมพูดถึง Roblox อะไรมันไม่เกี่ยวกับเบอร์เกอร์หรอกแต่เป็นว่าเมนูครับผมสั่งอะไรฮะฉันอยากจะสั่งเบอร์เกอร์นะแต่ว่าที่นี่มันกลิ่นแปลกๆนะนายว่าเปล่า อาจจะเป็นกลิ่นชายไร้บ้านที่นอนอยู่ข้างหลังนั่นก็ได้ครับผมไม่ให้กินเบอร์เกอร์ร้านเราแน่นอนผมรับประกันงั้นเจฟอยู่ที่ไหนล่ะเราต้องไล่เขาออกไปจากที่นี่นะ ชายไร้บ้านตัวนั้นเหรอ เดี๋ยวผมจัดการให้คุณผู้หญิงแต่เสร็จจากกินที่นี่ ติดเลี้ยงข้าวผมมื้อนึงนะบอกไว้ก่อน ดินเนอร์ด้วยกันนะเฮ้ย ไอ้เวน กูมีถังที่ Jesus Christ มีหน้าล่ะเขาให้ผมมาไล่ มึงขี้ตรงนี้เลยล่ะเพื่อน เอาล่ะเอาถังน้ำเทใส่แบบเลย เฮ้ยเพื่อนถ้าจะคลี่อย่างนี้ไปคลี่ที่ป่าในต่างโลกนะอีก ไส้กรอกแฟรงก์เฟิร์ตโอ้โห ดูเหมือนว่าจะปั่นนิ่มพิเศษด้วย ให้เห็นบ่อยไม่ได้ฮะเดี๋ยวเหลืองเอาดิเทใส่มาเลย ปักอยู่เพื่อน แล้วอันนี้น้ำร้อนเหรอหรือว่าอะไรวะ <laughs> สไลด์กองคลี่ตัวเองไปเลยสหาย มองอะไร ขี่เป็นที่เป็นทางเองส้วมอยู่หลังซูเปอร์ด้วยนะจัดการตัวเองซะชู get out of here เองทำให้ลูกค้ากลัวไปหมดแล้วฮะแล้วทำไมนายต้องทำอย่างนี้กับฉันเนี่ยฉันไม่มีที่ให้ไปแล้วถึงเองจะไม่มีที่ให้ไปแต่เองมีที่ขี้ให้ดีกว่านี้เพื่อนไม่มีตังค์ไม่ผิดแต่ไม่มีมารยาทนะผิด ฟังไว้เองทรมานถนนทั้งเส้นด้วยกลิ่นแล้วก็ตดของเองเพื่อนได้โปรดไปหาที่อื่นที่มันดีกว่านี้นอนและก็คลี่เถอะแกทำให้ฉันเปียกไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนแถมขี้ไม่สุดอีกต่างหาก โอ้ come on <laughs> แล้วคลิปนี้เหลืองแล้วแต่กูหาที่ขี้ยังคาตูดอยู่เลยเนี่ย <laughs> อู้ เดี๋ยวหันไปทางอื่นให้ เอาให้สุดก็ได้เพื่อนก้อนนั้นเสียดายแกจะต้องชดใช้กับสิ่งที่ทำกับฉัน เขาจะมาคืนนี้ เขาจะมาตดใส่แก ใครวะโอ้โห แต่ขี้ติดสุดมึงกลับมาขี้ให้สุดก็ได้เพื่อนกูสงสาร โอ้ ชายแก้ผ้าตูดล่อนจอนสภาพขนาดนี้ อันที่จริงอะตำรวจมันต้องมารวบแล้ว ปล่อยไว้ไม่ได้ฮะบ้านเมืองเสียหายเสียชื่อเสียงหมด โอ้แต่แค่เล่นเกมนี้ผมก็แบบ จมูกกูก็เหม็นแล้วอะ เอะไรมีที่ล้างมือไหม ผมอยากล้างมือจริงๆเลยอะ เอาล่ะก็ในเมื่อจัดการปัญหานั้นเสร็จแล้วฮะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีลูกค้ามาแล้ว เดี๋ยวผมไปยืนรอต้อนรับลูกค้าอีกก่อน ผมชอบเกม roleplay แบบที่เสียงที่แบบผมสามารถทำเสียงตัวละครได้นี่แหละ เอาล่ะครับผมคุณลูกค้าดูเหมือนว่าคุณลูกค้าจะอยากกินเบอร์เกอร์ใช่ปะล่ะตอนนี้เบอร์เกอร์ร้านเราสะอาดและไม่มีกลิ่นด้วยนะ ดูเหมือนจะเพิ่งตื่นมาเลยฉะนั้น คุณลูกค้าเหมาะกับเบอร์เกอร์ เท่ๆสำหรับคนเท่ๆแบบสายตาท่านใช่ไหมล่ะผมมองเข้าไปในนั้นผมสามารถเห็นอนาคตได้เลยท่านเป็นดาวดวงใหม่แห่งวงการดนตรีไทยใช่ไหมบิ๊กเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่สำหรับดาวดวงใหม่ที่กำลังจะเกิดแล้วท่าน ได้เลยครับชีสเกลือพริกไทยซอสพิเศษ pickle onion ใส่แทบทุกอย่างเอ๊ะถ้าเกิดผมใส่ผิดล่ะ อ๋อมันไม่ให้ใส่ผิดฮะมันบังคับให้กดได้เฉพาะอันที่มันถูกเอาล่ะครับผมดีเบอร์เกอร์แสนพิเศษสำหรับคนพิเศษครับผม ถ้ากินแล้วอร่อยไม่ติดรสเปรี้ยวอย่าลืมกลับมากินอีกนะครับ ทำไมผมต้องกินท่านั้นวะคนนี้กินแปลกสุดเลย คุณลูกค้าครับอย่าจ้องผมอย่างนั้นครับผม เพิ่งไล่คนไร้บ้านไปเมื่อกี้ แล้วมันขู่ผมว่าเขาจะมาเอาท่าน เขาไม่ได้หมายถึงคุณลูกค้าใช่ไหมใช่ไหม อย่ากลับมาแล้วเป็นชายใส่หน้ากากตูดละเพื่อนแต่แปลกเว้ยลูกค้าได้กินเบอร์เกอร์ร้านนี้ไม่สั่งน้ำกินไปด้วยเลยเว้ย น้ำในตู้นี่มีอะไรแปลกๆหรือเปล่าวะหรือว่าแบรนด์ลูกค้าเขาไม่ชอบกันเนี่ยมันก็มีครบหน้าทั้งค่ายใหม่ค่ายเก่าแล้วก็มีเครื่องดื่มชูกำลังแถมชาไทยอีกต่างหาก โอ้ลูกค้ามาอีกคนแล้วฮะผมต้องเตรียมพร้อม Good Burger indeed ครับผม คุณลูกค้าอยากได้ชาไทยไปกินคู่กับเบอร์เกอร์ไหมครับผมตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่นะครับผมยิ่งตอนนี้ถ้าเกิดท่านสมัครสมาชิกของเราเรามีสเต็มให้ท่านด้วยนะครับ นี่ครับ กินให้อร่อยครับผม ทำไมเสียงคนกินแถวนี้เหมือนกันทุกคนเลยเว้ยสวัสดีครับผมคุณลูกค้าถ้าท้องเสียเราไม่รับผิดชอบครับเอาล่ะทีนี้ผมได้ยินเสียง ไม่ขายเห็นป้ายที่ร้านไหมเพื่อนเขียนอยู่ตรงนี้ว่าห้ามตดแต่เองเดินมาเนี่ยกินทั้งตัวเนี่ยเป็นตดหมดเลยนะเพื่อน มีอะไรโอ้โหแมงวันเข้าซอสหมดยืนห่างหน้าร้านนิดนึงได้ไหมเพื่อนถ้าเกิดจะเอาเบอร์เกอร์เดี๋ยวกูทำให้ผมแค่จะเดินมาขอโทษนะผมไม่ใช่คนที่ไม่ดีอ่าฮะเป็นแค่คนไร้มารยาทที่ขี้อยู่หลังร้านกูก็นั่นแหละผมก็เลยมาขอโทษนะผมไม่อยากให้คุณโกรธผมเนี่ยผมไม่ได้โกรธผมแค่ทำตามที่ต้องทำโอเคนะครั้งหน้าอย่าปล่อยอุนจิหรือว่าเยี่ยวกลางถนนมาทำความเดือดร้อนให้คนอื่นเข้าใจไหมสายผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำอีกให้อภัยผมด้วยโอเคโอเคโอเคให้อภัยไปทีนี้ก็ไปได้แล้วเบอร์เกอร์กูเริ่มเหม็นละได้โปรดจับมือผมหน่อย แล้วผมจะหลับแบบฝันดี จัดการหน่อยเดี๋ยวดิ เอาตัวแทนไหมเพื่อน Super slow motion What กูรู้ละ กูว่าละ ตดเปียก กูไม่น่าไว้ใจมันเลยเองก็ไปเตือนกูก่อน โอ้ยแห้งเลย รอดเปล่าวะ เรียกรถโรงพยาบาลไหมเพื่อน ตาเหลือก กูต้องตายตาไม่หลับแน่เลยอะ ไอ้ โชว์โทษนั่นกูไอ้เวรนั่นกูจะฆ่ามันอยู่ไหน You son of a bitch ตอนแรกผมกะว่าจะเอาอันนี้ไปทำ3เกมฟรีแต่เกมที่ดีกว่าที่คิดเว้ย มันไปไหนละเรียบร้อยตดเปียกๆเข้าหน้าเต็มๆอยู่นั่นใช่ปะผมเห็นละผมเห็นมันอยู่อีกฝั่งนึงของรั้วเนี่ย นั่นมันใครยืนอยู่ตรงกลางถนนนั่นน่ะไอ้เวรนั่นเลยผมจะบีบคอมัน เฮ้ยเด็กเพื่อน คิดว่าตดอัดหน้ากูแล้วจะรอดไปได้หรือยังไงอะฮะ มาได้เลย กูมีคาถามหาละจวนจะใช้เอง โอ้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 ไม่ใช่เว้ย เกมเกรียนสัตว์เอาละต้องล่อให้มันวิ่งตามก่อนใช่ไหม แล้วในระหว่างวิ่งตามผมก็ตดอัดหน้ามัน ไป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 ผมจะวิ่งหนีไปทางไหนวะเนี่ย เสียงเพลงตื่นเต้นน่ากลัวมากฮะ วิ่งหนีชายตดเนี่ย ต้องวิ่งไปทางไหนอ่ะ เออ มันไปไหนแล้วอ่ะ ก็จะหาเองให้เจอ แล้วเองจะต้องกลืนกินเหม็นตดเหม็นเป็น ถึงครั้งนี้แกจะหนีไปได้แต่ขอสาบานว่าข้าจะกลับมา กูสุกได้เนียนมาก ดูเหมือนว่าเขาจะไปแล้ว โอ้ โอ้ยเกมมึงนี่เนาะ แล้วผมยังรอดอยู่เหรอ ข้าจะตดอัดหน้าแก ผมมีช้อยอยู่3อัน summon ฆาตกรตดขอให้ขอทานช่วยหรือว่าฉากการต่อสู้อัน epic ด้วยเพลงอันลบเล้า summon shitty shotgun เอ้ย ปืน shotgun กี้ เกียนยบก็เดี๋ยวอันเมื่อกี้เราเลือก2 choice ข้างบนก่อนแล้วเดี๋ยวลง choice สุดท้ายแล้วกันครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเมื่อกี้ผม summon ปืน shotgun ที่มาจากไหน แต่ดูเหมือนว่าอันนั้นจะเป็นฉากจบที่แท้จริงฮะเอาละ summon poop killer ก่อนเลย summon มันมา ได้โปรดคุณฆาตกรตด ช่วยผมด้วย ผมดูคุณหนังของคุณทุกเรื่อง โอ้โห โอ้ไม่ใช่ฆาตกรตด ฆาตกรครี่ แล้วทำไมต้องเอาใส่หน้าจอเนี่ย สรุปเมื่อกี้ที่เองทำคือขี้ใส่หน้าจอใช่ปะ มันช่วยเองปะเนี่ยเพื่อน <laughs> มาวะ ฆาตกรหัวส้วมมาวะ ผมสมอนเขาได้สำเร็จ วีรบุรุษตลอดกาลของผม ชายที่ผมติดตามเขามาตลอด The Poop Killer ฆาตกรหัวส้วม ฆาตกรครี ชายติดกลิ่นเหม็นผู้อุบาท และพร้อมที่จะประดุงความยุติธรรม และปกป้องสาวกของเขา Poop Killer ไอ้ ฆาตกร นักฆ่าตดอย่างนั้นเหรอ แกจะต้องล้อฉันเล่นแน่ๆฟังนะฉันเอาของขวัญมาให้ รอแป๊บ โอ้ย <laughs> ก้อนเคียงผักโอ้ยคลิปเหลืองในเหลืองแม่ง แล้วลอยผ่านหน้ากูด้วยอ่ะ เกมมือดีเนาะ ขอบคุณที่ช่วยผมนะคุณปุ๊บคิลเลอร์ คุณไม่ใช่ไว เกม นี่มันเกมลดทอนสมองนี่หว่า อุ้ยแต่เหลืออีกตั้งสองฉากจบที่ยังไม่ได้เห็นน่ะอย่าบอกนะว่าผมต้องเล่นใหม่เนี่ยกลับไปตอนเลือก choice ใหม่ได้ไหมเพื่อนแต่ละอันท่าทางจะน่าสนใจมากเลยวะ เอาใหม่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  ต่อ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 ชอบ ไม่มีทางอื่นที่มันจะเป็นไปได้แล้วฮะคลิปนี้ยังไงก็เหลือง <laughs> ฉะนั้นเรามาเหลืองด้วยรอยยิ้มกันดีกว่าเนาะโอเคมาขอให้ขอทานช่วยดีกว่าเมื่อกี้ เอาล่ะสหายกลับมาช่วยฉันที ขอทานคนเมื่อกี้ ถ้าคุณช่วยฉัน ฉันจะมอบเบอร์เกอร์ให้กับนาย จงมา คาถา summon ชายไร้บ้าน เบอร์เกอร์ยังไงเหรอฉันชอบเบอร์เกอร์ <laughs> แล้วผมให้เสียงมันผิดด้วยนะ กูขอทานยิงตดเป็นบาซูก้า นี่มันฉากต่อสู้ที่อุบาทที่สุดที่ผมเคยเห็นมาเลยแม่ ตายพร้อมกันหมดแล้ว ดีตายแบบ Family Guy ด้วยเอา ชอบความที่ยิ้มทั้งเกมเลยเดี๋ยวแหละเกมนี้ <laughs> เอาละอันสุดท้ายครับผม Epic Battle ด้วย Shitty Shotgun ยิงอัดหน้ามัน โอ้ยกูจะบ้าตายหู กูเต็มไปด้วยเสียงขี้และเสียงตด ทำไมยิงไม่โดนวะ โอ้โหมีเกาะด้วยมีเกาะตดด้วย โอ้โหแล้วแม่งยิงตดเป็น projectile ปืนไร้ซึ่งความแม่นยำฮะ ผมก็เข้าใจได้อยู่นะสำหรับปืนที่ทำมาจาก สิ่งปฏิกูลเนี่ย เพื่อความชัวร์ โอเค รอดจริงใช่ไหมรอบนี้ เกมอย่างเกลียนเลย เอาล่ะก็น่าจะไม่ได้ใส่3เกมฟรีแล้วแหละเกมเนี้ยเพราะถ้าเกิดใส่ไปให้อีก2เกมติดเหลืองด้วย ครับแต่น้อย เราก็มีความสุขกันวันนี้ใช่ไหมเพื่อน ผมรู้สึกสกปรกเหลือเกินนะเล่นเกมนี้ <laughs> เอาล่ะทีนี้ผมชนะไอตัวนั้นแหละ มีของขวัญพิเศษจะให้ผู้เล่นเปล่าเกม ไม่มีเวรกรรมสงสัยฉากจบที่แท้จริงจะเป็นฉากจบของ ตดปะทะกับคลี ไอ้ Skibidi Toilet looking mofo แต่ว่าเป็นแบบ Toilet Man เนี่ยเป็น Cameraman น่ะเอาล่ะผมว่าเกมนี้ก็น่าจะจบเท่านี้แหละครับผมยิ้มทั้งเกมฮะ อาจจะคลิปไม่ได้ยาวมากครับผมแต่ก็ถือว่าพอหอมปากหอมคอฮะหลังจากกลับมาเอาล่ะถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้นะครับผมก็ลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปดีๆครับผมก็อย่าลืมกดติดตามช่องฮะมีคลิปดีๆให้ดูอีกเยอะเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ฮะผมคารอส PPM ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีฮะ